ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล True Money Wallet นะครับ150 บาทจากการหารายได้เสริมฟรีบนมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้ใครสนใจในการทำรายได้เสริมออนไลน์นะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะช่องทางที่ใช้ในการทำนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า bucksify.com นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet หรือว่าเหรียญคริปโตก็สามารถทำได้ในเว็บไซต์นี้นะครับส่วนใครที่เคยสมัครทำเงินแล้วเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับยังไม่รู้จักในส่วนของเว็บไซต์นี้เลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับหากสนใจค่อยไปสมัครทีหลังได้นะครับในการสมัครนะครับผมสมัครได้ฟรีนะครับลิงก์การสมัครเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดเข้าไปดูตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะปักหมุดลิงก์การสมัครวิธีการสมัครไว้ให้นะครับใครที่ไม่เข้าใจสามารถดูวิธีการสมัครก่อนได้นะครับด้านล่างคลิปนะครับจะมีคลิปแยกไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเราดูตามในส่วนของในคลิปได้นะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการใช้งานเนี่ยแนะนำให้เราใช้งานผ่านแอป Google Chrome นะครับเพราะว่ามันสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองทั้งในมือถือและก็บนคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรับเงินเข้า Wallet กันก่อนนะครับสมมุติว่าเราได้ทำการแลกเงินรางวัลไปแล้วเนี่ยเงินรางวัลที่เราแลกไปนะครับเงินจะยังไม่เข้าในส่วนของบัญชี Wallet นะครับเราจะต้องทำการเติมเงินเข้า Wallet ด้วยตัวเราเองนะเดี๋ยวเรามากดที่เมนูที่2ได้เลยนะครับคำว่าถอนเงินนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่ข้อที่3นะครับผมการถอนเงินที่ผ่านมาทั้งหมดเลยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินที่เราได้ถอนไป10รายการล่าสุดนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรายการที่ผมได้ทำการแลกเงินไว้อยู่ที่150 บาทนะครับผมได้ทำการแลกไปเมื่อวันที่13พฤษภาคมนะแล้วก็รอการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยประมาณ2วันทำการนะครับก็จะครบ3วันแล้วนะครับพอมันตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นสถานะตรงนี้เป็นคำว่าสมบูรณ์นะครับเป็นตัวหนังสือสีเขียวติ๊กถูกนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับมันเขียนคำว่าสำคัญนะครับเป็นกรอบชมพูเลยให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นบัตรของขวัญของคุณพร้อมแล้วนะครับเราจะทำการแลกรางวัลเนี่ยให้เราอ่านข้อตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเขาจะมีช่วงเวลาในการแลกรางวัลอย่าแลกในช่วงเวลาเที่ยงคืนหรือว่า6โมงเช้านะครับให้เราแลกเวลานอกจากนี้นะครับผมกดเปิดเผยได้เลยนะครับพอเราเปิดเผยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะมีคำว่าเปิด URL นะกดเปิดก่อนนะครับพอเรากดเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีคำว่าเติมเงินนะครับกดเติมเงินจากนั้นเนี่ยให้เราใส่เบอร์ wallet ของเรานะครับลงไปทั้ง2ช่องได้เลยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับใครที่ยังไม่เคยสมัคร Wallet เลยเนี่ยก็ไปสมัครก่อนนะครับส่วนใครที่มีบัญชีอยู่แล้วเราก็พิมพ์เบอร์ลงไปหรือว่าเราอยากจะใช้เบอร์ของคนอื่นนะครับที่เราไว้ใจ นะครับอยากจะใช้ในการรับเงินก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับพิมพ์ลงไปทั้ง 2 ช่องแล้วก็กดเติมเงินได้เลย ในการเติมเงินนะครับกรุณานะครับตรวจสอบเบอร์ของเราก่อนนะครับก่อนที่จะทำการเติมเงิน สมมติว่าเรากรอกผิดแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยเงินก็จะไม่เข้าที่เบอร์ของเรานะครับพอเราเติมเสร็จนะครับยอดเงินเนี่ยมันก็จะเด้งเข้าไปที่ True Money Wallet ของเราทันทีนะครับปุ่มเติมเงินตรงนี้ก็จะหายไปนะครับเงินของเราเนี่ยได้เข้าไปที่ True Money Wallet ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเงินเข้าหรือเปล่าเราก็ไปเปิดใน Wallet ของเราดูได้เลยนะอันนี้เนี่ยคือขั้นตอนการเติมเงินนะครับเสร็จเรียบร้อยได้รับเงินเรียบร้อยนะครับต่อมาขั้นตอนการทำเงินนะครับทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทีละเมนูกันเลยนะครับด้านซ้ายมือจะมีแผงควบคุมนะครับแผงควบคุมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าหลักของเว็บไซต์นะครับก็จะมียินดีต้อนรับนะครับเป็นในส่วนของกรอบสีม่วงตรงนี้เป็นชื่อของเราเป็นระดับเลเวลของเราให้เราดูว่าเราเนี่ยอยู่ในระดับเลเวลเท่าไหร่นะครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับจะมีโบนัสประจำวันนะครับในกรอบสีส้ม แล้วก็โบนัสความภักดีในกรอบสีเขียวนะครับแล้วก็เป็นรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในกรอบสีดำแล้วก็จะมี quest รายวันนะครับที่เราสามารถทำได้ในกรอบสีม่วงนะวิธีการทำนะครับโบนัสประจำวันเนี่ยคือเราจะต้องทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย 600 คะแนนจากการทำแบบสำรวจและก็ข้อเสนอวอนะครับถึงจะทำการกดรับโบนัสตรงนี้ได้ และก็โบนัสประจำวันนะครับโบนัสความภักดีตรงนี้นะครับในกรอบสีเขียวเนี่ยเราจะต้องทำให้ได้อย่างน้อย 150 คะแนนก่อนนะครับถึงจะกดรับได้ ส่วนการเชิญเพื่อนเราเชิญได้เลยนะครับ quest รายวันเนี่ยเราก็ทำได้เลย ต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูที่2นะครับในส่วนของการถอนเงิน การถอนเงินก็ตามที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่เริ่มคลิปเลยก็จะมีทั้ง True Money Wallet และก็เหรียญคริปโตนะครับสกุลเงินดิจิตอลนะครับก็จะเป็นพวกเหรียญคริปโตบิตคอยนะครับก็จะมี Bitcoin Litecoin Dogecoin Ethereum Tron USDT BNB ตามนี้เลยนะครับเราต้องการถอนเหรียญคริปโตอะไรเราก็สามารถเลือกถอนได้จากเว็บไซต์นี้เหมือนกันนะครับในการถอนขั้นต่ำของแต่ละเหรียญเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้เท่ากันทุกเหรียญนะอย่างเช่นเราอยากจะถอน Bitcoin เนี่ยเราก็ดูขั้นต่ำก่อนว่าใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่ในการถอนเหรียญของ Bitcoin เหรียญ Dogecoin เหรียญ Ethereum BNB หรือว่าเหรียญอื่นๆเราก็สามารถกดดูได้เลยนะว่าใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่และก็ในส่วนของกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโต Bitcoin หรือว่าเหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกใช้ได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตคนต่างชาตินะครับก็สามารถทำได้เนาะลาวกัมพูชาเวียดนามพม่านะครับถ้าเราสามารถใช้ในส่วนของกระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตได้ในประเทศของคุณเนี่ยคุณก็สามารถใช้ในการทำในส่วนของเว็บไซต์นี้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราไม่มี True Money Wallet เราเลือกเป็นเหรียญคริปโตได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูที่บัตรของขวัญนะครับบัตรของขวัญเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ True Money Wallet AIS Lazada Shopee Pay นะครับ True Money นะครับก็จะเป็นการแลกบัตร True และก็ของรางวัลอื่นๆที่เราสามารถเลือกแลกรางวัลได้เลยนะครับตามที่เราต้องการได้นะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับในการแลกรางวัลเนี่ยจะเริ่มต้นที่ราคา 100 บาทแลกได้สูงสุดที่ 1,000 บาท ในการแลกรางวัลนะครับเราสามารถทำคะแนนให้ครบตามจำนวนขั้นต่ำตามที่เขาระบุ หรือว่ากำหนดไว้แต่ละรายการได้เลยนะครับในการแนะนำเราจะแนะนำหรือไม่แนะนำเราสามารถทำการแลกเงินได้เลย เมื่อเรามียอดคะแนนครบตามจำนวนนะครับเขาไม่ได้จำกัดในส่วนของการทำภารกิจต่างๆเนาะมีคะแนนมียอดเงินครบตามจำนวนก็กดแลกเงินได้เลย 1 วันสามารถแลกได้กี่ครั้ง ตรงนี้ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการแลกเงิน สมมติว่าเรามีคะแนนมากกว่า 1,000 สมมติเป็น 10,000 บาท เราอยากจะแลกเลยวันเดียวนะครับ10 รอบเลยนะครับ 1,000 เนี่ยแลกไปเลย 10 ครั้งก็สามารถแลกได้ เพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการแลกนะ วิธีการแลกนะครับให้เราเลือกรายการที่เราต้องการแลกนะครับ กดให้มันขึ้นติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ข้อที่3เนี่ยให้เราใส่เบอร์มือถือของเรานะครับลงไปด้านล่างทั้งหมด 10 ตัวนะครับเป็นบวก 66 ขีด แล้วก็ตามด้วยเบอร์ของเรา เขาจะมีตัวอย่างเป็น X สีเหลืองด้านล่างตรงนี้ให้เราดูนะทั้งหมด 12 ตัวนะครับก็จะเป็นหมายเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็เลข 6 2 ตัวแล้วก็ขีดแล้วก็ตามด้วยเบอร์นะพิมพ์ลงไปแล้วก็กดยื่นคำถอนได้เลยนะครับกระเป๋าเงินของฉันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการดูในส่วนของยอดเงินคงเหลือของเรานะตอนนี้จากคะแนนที่เรามีอยู่นะครับจะคำนวณเป็นค่าเงินของดอลลาร์เวลาเราถอน True Money Wallet เนี่ยก็จะเป็นค่าเงินบาทปกติเลยนะครับ 2.87 ดอลลาร์นะ 28,000 คะแนน ถอนไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 534.5 ดอลลาร์จากการใช้งานตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเล่นนะครับทำมาเรื่อยๆนะต่อมาวิธีการทำรายได้นะครับก็จะเป็นข้อเสนอวอนะครับสำหรับข้อเสนอวอเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ที่เป็นในส่วนของเครือข่ายพันธมิตรกับ Bucksify ที่เป็นในส่วนของการตอบแบบสำรวจ หรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับก็จะมี CPX BitLab Profit Time War และก็เว็บไซต์อื่นๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการทำแบบสำรวจ แล้วอยากจะทำรายได้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางก็คือเว็บไซต์ BitLab เนี่ยมันจะมีการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆ ในการทำภารกิจด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น Offer แล้วก็ Survey นะใครไม่ค่อยถนัดเนี่ยกดเข้ามาที่เว็บไซต์ BitLab ได้เลย แล้วก็กดตรง Offer ตรงนี้นะครับเราก็เลือกหมวดหมู่ว่าเราจะใช้งานผ่านมือถืออะไร Android iPhone นะครับแล้วก็ iPad นะสามารถเลือกได้นะครับเลือกแล้วก็กด Save นะครับพอเรากด Save เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเกมขึ้นมาให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจใครที่เป็นสายเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยเราก็กดตรงนี้ได้เลย เลือกสักหนึ่งเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูในส่วนของตัวภารกิจในการทำรับคะแนนว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ1คือการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องในส่วนของ Play the Game นะครับข้อแรกนะครับ Complete ในส่วนของระดับเลเวล50 125 200 แล้วก็ 400 ในส่วนของระดับเลเวลถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนน แล้วก็ทำภารกิจเนี่ยให้ครบก่อนเวลา 30 วันนะครับ ก็คือทำให้เสร็จก่อนเนาะตามที่เขากำหนดนะครับ ตามนี้เลย อันนี้ก็ลองทำดูได้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของเมนูของขวัญรายชั่วโมงนะครับ ในการกดรับคะแนนฟรี ทุกๆ 1 ชั่วโมง เราสามารถกดสุ่มรางวัลได้นะครับตั้งแต่ 5 คะแนนถึง 12 คะแนน กดดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลย ต่อไปก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับ Leaderboard นะครับในการแข่งขันนะครับให้ติดอันดับเนาะก็จะมีรายวันและก็รายเดือนสำหรับรายวันเนี่ยก็จะเป็น1ถึง10 เหมือนกันนะครับก็จะมีรายได้ให้เราด้วยนะครับถ้าเราติดอันดับก็มีคนไทยติดอันดับ 1 2 3 4 5 6 7นะครับ8นะครับผมมีคนไทยทั้งหมด 8 คนที่ติดอันดับอยู่นะตอนนี้นะนี่ครับธงชาติไทยขึ้นมาเลยนะครับประเทศไทยนะครับถ้าเราติดอันดับนะครับในส่วนของรายวันเนี่ยเขาก็จะดูอัตราคะแนนรางวัลได้อยู่ที่ในกรอบสีม่วงตรงนี้นะครับเป็นคะแนนนะไม่ใช่เงินบาทนะครับถึงแม้ว่ามันขึ้นเป็น 10,000 บาทเนี่ยไม่ใช่เงินบาทที่เราจะได้รับเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะมันจะเป็นคะแนนภายในเว็บไซต์ของ Bucksify แล้วเราก็เอาไปแลกเป็นรางวัลอีกรอบหนึ่งนั่นเองสำหรับรายเดือนนะครับก็จะเป็น1ถึง10 เหมือนกันในการติดอันดับนะแต่ว่าคะแนนรางวัลเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นจากอันดับ 1 10,000 ก็จะเป็น 100,000 คะแนนนะครับถ้าเราติดอันดับตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะครับผมนี่ครับมีคนไทยติดอันดับ 3 อยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็อันดับ 8 อันดับ 9 นะที่เป็นคนไทย อันดับ1เนี่ยเป็นธงชาติตุรกีนะครับตรงนี้เลยนะครับต่อมาเป็นในส่วนของเมนูการอ้างอิงและรับนะครับในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มเติม ตรงนี้จะมีการแชร์ลิงก์ของเรานะครับโดยการแบ่งปันต่อไปนะครับตามช่องทางออนไลน์ในมือถือของเพื่อนๆได้เลย จะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถทำการสร้างสรรค์ในการแนะนำต่อได้เลยนะครับค่าคอมมิชชั่นที่เขาให้เราจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาจะแบ่งให้เราแค่ 10% ของรายได้ของเพื่อนเท่านั้นนะครับหากเราแนะนำเพื่อนไปทำการสมัครเรียบร้อยแล้ว ไม่มีการใช้งานต่อหรือว่าไม่มีการสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนเลยเนี่ยเราก็จะไม่มีรายได้จากการเชิญเพื่อนตรงนั้นนะครับการเชิญเพื่อนก็ตรงนี้เลยนะครับต่อมานะครับเป็นในส่วนของ quest นะครับ quest ตรงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2 quest นะครับ1คือ quest รายวันที่ทำได้ทุกวัน ภารกิจมีอะไรบ้างทำแบบสำรวจเชิญเพื่อนนะครับให้ครบตามที่เขากำหนดนะครับแล้วเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติม quest ที่ 2 เป็น quest ตลอดชีพนะครับเป็นภารกิจตลอดชีพที่เราทำได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับในการรับเงินแล้วก็การใช้งานทั้งหมดของเว็บไซต์นี้นะครับใครที่สนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ